Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why.
โอเคกันเลยครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ อยู่กับผม Oiz Gamer ที วี อยู่กันในเกม Counter อืม Counter อะไรไม่รู้ว่าอ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกครับ ก็ Counter ทีแล้วกันครับ ก็วันนี้จะมาเล่นกันดูครับ ก็มัน เห็นว่ามันสนุกดีนะครับ โอเคไป เพย์เลย ก็ตอนนี้มีปืน เอ็ม พี ห้า หรือว่า เอ็ม พี ไฟว์ นะ ฟรี มันแจกฟรี ตังค์เรามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็มี ลูกซอง เอ เค ก็มีอยู่ว่ะ เอ็ม สี่ นี่ชอบมาก แล้วก็ sniper มีแค่นี้ครับปืน โอเค เรามีแค่ เอ็ม พี ไฟว์ ก็มาเล่นด่านนี้กันเลย มี auto shot แล้วก็มียิงเอง โอเค เราใช้ auto นะครับ ก็ผมยิงไม่ค่อยโดนสักตัวแหละ โอเค เกมก็ lag นะครับ lag นิดนึง เกมที่ภาพกราฟิกก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ สวยมากเลยแหละ โอเค เรามากันเลย อยู่ไหนวะ เกมนี้เป็นเกมที่ออฟไลน์นะครับ สามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับ เกมนี้ไม่มี เกมนี้ไม่มีออนไลน์นะครับ บอกไว้เลย ถ้าเกิดมีนี่จะดีมากอะ โอเค เคลียร์ครับ เคลียร์ กูว่าตรงนี้ไม่เคลียร์จริง ตรงเนี้ย โอ้ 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 นั่นไง นั่นไง เจอเลย อือ อือ come on โอเค มันยิงไม่โดน หืม ติดกันจริงๆ อือ อือ โอเค เฮ้ย ยิง ยิง เฮ้ย กระโดด กระโดดครับ กระโดด กระโดด โอ้โห มันแหลก มันแหลก โอเค เฮ้ย แล้วใครมันยิงวะ มันก็ไม่มีนี่หว่า จะเก็บ จะเก็บปืนคนอื่นไม่ได้อะ เป็นอะไร ที่จะมา ใครมันยิงอะไรวะ ฮะ อ๋อ ไอ้นี่เอง ไอ้นี่เอง อยากมีส่วนร่วม ตาย ไม่ เริ่มใหม่กันครับ เฮ้ย มันเก่งวะ ไม่หรอก เครื่อง เครื่องแล้วมันแหลกกันด้วยไง โอเค โดนเลย โอ้โห กราฟิกยังสวย โอเค ก็จะมา แค่ให้รับชมกันเลยครับ ก็สามารถโหลดได้ฟรีครับที่ Play Store ครับ สำหรับเกมนี้ เลือดเรามีอยู่หนึ่งร้อย เราต้องฆ่ากี่ตัว ฆ่าสิบตัวเลย อะไรวะเนี่ย ทำไมฆ่าเยอะจัง มัน มันไม่มีให้ฮิว ให้ฮิวเลยเลยวะ Hello my friends นี่นี่เข้ามา อุ้ยหลบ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 เด้ แล้วใครมันยิงอะไรวะ แล้วมันหมอบไม่ได้เลยวะเนี่ย เฮ้ยยังไงยังไง หลบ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  ยิง ยิงแบบแบทเทิลเกลียว หลบครับหลบมา เลือดเหลือแปดสิบเก้าแล้วอ๋อเราต้องดูเลือดเราด้วย แล้วใครมันยิงอะไรเนี่ย มึงยิงทะลุอะ มึงยิงทะลุไม่ได้พวก แล้วก็ตรงนี้ จะได้มันคลาดตู โอเคเราจะเล็งตรงนี้ โอ้โหโอ้โหมาถึงกระโดดเลย เออเออเราเราไม่เล็งเว้ย เฮ้ยมาข้างหลังมาข้างหลัง เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบ ข้างหน้าข้างหลังวะ ผมมีสองทางสามทาง ห่านเอ้ย ใช่ปะ ตาฝาดปะ โอ้โหปืนหล่นหล่นเต็มเลย อยากได้มาสักกระบอกหนึ่งอย่าง เนี่ยมันเก็บไม่ได้อะ มันเป็นอะไร โอเคครับ โอ้โหโอ้โห นี่ไง นี่ไง ไหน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 โอ้โหตรงนี้ไง หืม สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดีสวัสดีอีกโอ้โหเฮ้ยมันยิงตรงไหนเนี่ย โอ้โหตรงนี้ ยิงแม่ง เฮ้ยมันหิวเลือดได้ปะเนี่ย หิวไม่ได้ ระบบน่าจะ เอ่อเขาน่าจะพัฒนาแบบให้ หิวเลือดได้นะ ต้องยิงแบบระมัดระวัง ไม่โดน นี่ต้องยิงแบบนี้ต้องยิงแบบ slow life มีเปล่ามีเปล่า มันชอบหลบตรงมุมมุมไปพวกเนี้ย เฮ้ยเอ้ยอย่าเพิ่ง เรดาร์ไม่มีคงใส่คงหมดแล้วไปเรดาร์มาตรงนี้นะ โอ้โหแม่ง ไม่ไว้ใจเลือดเหลือสี่ เฮ้ยใครยิงใครยิง ใครยิงอะไรใครยิงอะไร ใครยิงอะไร เฮ้ยเอ้ยวิ่งติดอีก เอ้าเอ้าเอ้า โดดเลยเนี่ย หืม ระบบเกมก็ทำมายากอยู่ครับตังก็ไม่ค่อยมี ซื้อปืนอะไรไม่ได้เลย อยู่ในนี้ป่ะวะ อ๋อ รู้ละ อยู่นี่ อุ้ย โดดลงไปตายห่าเลย โอเค กลับไปนี่กัน โอเค มันจะมี เราได้มาสองร้อยห้าสิบปืนสองต้องหกร้อยกว่าบาท มีโหมด easy กับโหมดยากนะครับ ก็มีหลายด้านอยู่ easy กับโหมดยากครับ ขนาดโหมด easy ก็ตายแล้วอะ เราไปดูในโหมดยากกันเถอะ ถ้าถ้าได้แพ้มันก็ได้ตังค์เหมือนกันครับ ก็ได้ตังค์ไปซื้อปืนแล้วก็มาเล่นด่านที่เราอยากจะผ่านไป โอ้กราฟิกสวย โว้ย โอเคครับ ยังไงนั่นไง ถึงแล้ว ทำอะไรคุณ
Very well.
นี่นี่ จะโหมด hard หรือโหมด easy ก็เข้ามา นี่คืออะไรเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรครับ มันน่าจะเก็บปืนคนอื่นได้ โอ้โห แต่ก็โอ้โห โอ้โห ดงกระสุน มึง กูมีแค่ เอ็ม พี ไฟว์ เอง กูมีแค่ เอ็ม พี ไฟว์ โอ้ ยิง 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 ยิงแค่แป๊บเดียวก็ตายนะครับ โหมด hard นี่ โอเค เล่นในโหมด hard ให้ดู โอ้ยโอ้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 แรง แรง แรงเว้ยยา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 ไอ้เหี้ย ไอ้ห่านเอ้ย ยากว่ะ โอเคครับ กราฟิกสุดยอดอลังการงานสร้าง โอ้โห นี่ไง มา
Great.
โอ้โห ปืนกระจุยครับ ปืนกระเด็น ไอ้กระจุยดิ กระเด็น โอเค กูรู้นะมันอยู่ตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ นี่ไง ยิงก่อนเลยได้เปรียบ เคลียร์ เคลียร์ โอ้โห ไม่เคลียร์แล้ว โอ้โห ไม่เคลียร์แล้วอย่างเงี้ย อย่าวิ่ง อุ้ย กู reloading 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 โอเค เราต้องดูตรงที่มันเป็นจุดในเรดาร์สีแดงนะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ตามแถวนั้นอ่ะ กระโดดขึ้นกล่องไม่ได้เหรอวะเนี่ย ไหนวะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดินแบบ slow life กันเลยทีเดียว จู่ๆกู จู่ๆจู่ก็วูบลงไปเลย โอ้โห ขึ้นบันไดเหรอ ใส่ขึ้นบันได headshot ไป
Very well. Let's get moving then.
เลย อุ้ยชนะว่ะ เป็นไปได้ โอเค โอเคเว้ย ผมน่านะ ผมน่าจะ stream เกมนี้ดีกว่าไหมวันเสาร์นะครับ วันเสาร์เจอกัน stream สด เกมอะไรก็รอลุ้นกันเอาเองนะครับ ก็มาบอกในคลิปนี้แหละ โอเค โอเคเราจะไป ถ้าตายอีกผมติดผมปิดคลิปเลยเนี่ย จี จี เลย ไม่มี ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับ ก็ ก็ขออภัยกันด้วยวันที่นี้นะ นี่ไง ปืนกระเด็นออกจากมือ อือโอ้โห ได้ตังค์มาครับ ตังค์เพิ่ม บอกวะ หรือว่ารีเลยกระสุนต้องเสียตังค์วะ เราต้องเล่นหลายด่านมันถึงได้ตังค์นะครับ ตอนนี้เราเป็นทหาร ทหารแบบขาดแคลนตังค์มาก อุ้ยอย่าพึ่ง อุ้ยอุ้ยอื้อหือตาลาย โอเค กลับที่บ้านดีกว่า กลับไปที่ จุดเริ่มต้น โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยครับ เดี๋ยววันเสาร์จะมา stream เกมอะไรก็รอลุ้น รอดูกันต่อไปครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่
Drop tonight.